Professor Pyg วายร้ายหัวหมูจอมวิปลาส Professor Pyg ปรากฏตัวครั้งแรกในแบทแมนฉบับที่ หกร้อยหกสิบหก ในปี สองพันเจ็ด เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สติฟั่นเฟือน และเป็นศัลยแพทย์ผู้มีทักษะที่เปลี่ยนเหยื่อของเขาให้กลายเป็นดอนโลตรอน ซึ่งล้วนถูกเขาลักพาตัว และผ่าตัดดัดแปลงให้ดูเหมือนตุ๊กตาที่ไร้สติ และน่าสยดสยอง ด้วยการปรับแต่งใบหน้า เปลี่ยนรูปร่าง และควบคุมจิตใจของพวกเขาผ่านการผสมผสานระหว่างการผ่าตัดและการล้างสมอง ลาสโล วาเลนติน คือชายผู้อยู่เบื้องหลังหน้ากากหมูคนนี้ ซึ่งมักจะถูกมองว่าเป็นตัวละครที่ป่วยทางจิต การกระทำและความหมกมุ่นของเขา สะท้อนถึงสภาพจิตใจที่ไม่ปกติของเขา การผ่าตัดดัดแปลง และการจัดการกับเหยื่อของเขา เกิดจากรสนิยมความงามที่บิดเบี้ยว และความปรารถนาที่จะสร้างความสมบูรณ์แบบที่มากเกินไป จนบางครั้งมักจะคลุ้มคลั่งและคาดเดาไม่ได้ ทำให้ Professor Pyg กลายเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ได้รับการยกย่องในด้านความลึกทางจิตวิทยา และลักษณะการก่ออาชญากรรมที่วิปริตของเขา ซึ่งเป็นภาพสะท้อนด้านมืดในเรื่องราวของจักรวาลแบทแมนได้อย่างน่าขนลุก Soul Taker ดาบกักวิญญาณ อาวุธสุดเฮี้ยนของคาตานะ คาตานะ หรือชื่อจริงก็คือ ทัตสึ ยามาชิโร่ สตรีชาวญี่ปุ่นผู้มีทักษะศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของเธอ คือดาบลึกลับที่ชื่อว่า Soul Taker มันเป็นอาวุธในตำนานของญี่ปุ่น ซึ่งถูกตีขึ้นเมื่อหลายศตวรรษก่อน โดยช่างตีดาบระดับปรมาจารย์นามว่ามุรามาสะ ตามตำนานกล่าวว่า ดาบต้องคำสาปนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่เหนือธรรมชาติที่สามารถจับกักเก็บวิญญาณของเหยื่อที่ถูกมันสังหารได้ วิญญาณเหล่านั้นจะกลายเป็นแหล่งพลังงานให้แก่ดาบ โดยคาตานะสามารถที่จะสื่อกับวิญญาณ และแสวงหาภูมิปัญญา หรือแม้แต่การปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระได้หากจำเป็น นอกจากนี้ Soul Taker ยังเป็นที่สิงสถิตของจิตวิญญาณของมาเซโอะ ยามาชิโร่ สามีผู้ล่วงลับของคาตานะ เมื่อมาเซโอะถูกสังหาร วิญญาณของเขาก็ติดอยู่ในดาบเล่มนี้ ซึ่งคาตานะก็สามารถสื่อสารกับวิญญาณของมาเซโอะและขอคำแนะนำจากเขาได้ตลอดเวลา แม้ว่า Soul Taker จะเป็นอาวุธที่ทรงพลัง แต่ก็เป็นภัยคุกคามต่อผู้ที่ถือมัน โดยปราศจากการควบคุมหรือเจตนาที่บริสุทธิ์ Victor Zsasz เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มีอารมณ์แปรปรวนและซาดิสอย่างมาก เขามักถูกพรรณนาว่ามีศีรษะที่ล้าน รวมไปถึงขนคิ้วหรือขนตาด้วย โดยเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการอุทิศตนให้กับการกระทำฆาตกรรมของเขา และแสดงถึงการปลีกตัวออกจากบรรทัดฐานทางสังคม ลักษณะเด่นของซาสคือวิธีการนับคะแนนตามจำนวนเหยื่อที่เขาสังหาร หลังจากฆ่าใครสักคน เขาจะทำการสลักรอยไว้บนร่างกายของตัวเอง โดยการนับแต่ละครั้งจะแสดงถึงชีวิตที่เขาเชื่อว่าได้ปลดปล่อยจากความทุกข์ในโลก ซึ่งซาสมองว่าตัวเองเป็นผู้กอบกู้ ปลดปล่อยผู้คนจากความเจ็บปวดของการมีชีวิตอยู่ ตัวละครของซาสนำเสนอการสำรวจจิตใจของฆาตกรต่อเนื่องอย่างแท้จริง และการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองแบบบิดเบี้ยว ที่เขาใช้เพื่อพิสูจน์การกระทำผิด ร่องรอยทั้งหมดที่เขาบันทึกไว้บนร่างกาย เป็นเครื่องเตือนใจที่น่าสยดสยองของการฆาตกรรม และความดำมืดในจิตใจของเขาได้อย่างชัดเจน ซึ่งการขาดความเห็นอกเห็นใจ และไม่สนใจชีวิตมนุษย์ทำให้เขาเป็นศัตรูที่อันตรายอย่างยิ่ง และจะไม่หยุดยั้งง่ายๆ The Court of Owls ตำนานเมืองที่แท้จริงแห่งก็อตแทม พวกเขาถูกพรรณนาว่าเป็นองค์กรลึกลับที่มีความเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับประวัติศาสตร์ในเมืองก็อตแทมมานานหลายศตวรรษ พวกมันไม่เคยเปิดเผยตัวตนมาก่อน คอยแฝงตัวอยู่ทุกซอกทุกมุมในเมือง ซึ่งปฏิบัติการเบื้องหลังและบงการกิจกรรมของเมืองมาอย่างยาวนาน ที่มีมือสังหารนามว่าทารอน เป็นผู้นำเจตจำนงของพวกเขา ในวัยเด็กบรูซเวนเคยหลงเชื่อว่าพวกมันมีอยู่จริง เมื่อพ่อแม่ของเขาถูกฆ่าตาย และปักใจเชื่อว่าเป็นฝีมือขององค์กรลับนี้ ซึ่งกระตุ้นความมุ่งมั่นของเขาที่จะแสวงหาความยุติธรรม และท้ายที่สุดก็ทำให้เขากลายเป็นศาลเตี้ยปราบอาชญากรที่รู้จักกันในนามแบทแมน เรื่องราวของ The Court of Owls นำความลึกลับและความน่าสนใจมาสู่โลกของแบทแมน ซึ่งท้าทายความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับเมืองอันเป็นต้นกำเนิดที่เขาคิดว่ารู้จักเป็นอย่างดี บรูซได้สร้างแบทแมนขึ้นมา เพื่อให้เป็นตำนานแห่งก็อตแทมที่สร้างความหวาดกลัวให้กับอาชญากร จนกระทั่งความเชื่อนี้ได้ถูกพังทลายลง บรูซถูกบุคลิกแบทแมนของเขาครอบงำเสียจนไม่ทันสังเกตเห็นศัตรูที่ซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดที่แท้จริง ฮัทวายร้ายผ้าพันแผล จอมโจรขโมยหน้า ในโครงเรื่อง Heart of Hush มีการสำรวจความหมกมุ่นของ Hush โดยรายละเอียดและเจาะลึกถึงแรงจูงใจ และสภาพจิตใจของเขา เผยให้เห็นมุมมองที่เย็นยะเยือกในส่วนลึกของจิตใจที่บ้าคลั่ง รวมถึงงานอดิเรกที่วิปริตของเขา ในการรวบรวมใบหน้าของเหล่าผู้ที่เป็นศัตรูกับแบทแมน ด้วยแรงผลักดันจากความอาฆาตอย่างยาวนาน ฮัชได้ผ่าตัดเอาใบหน้าของวายร้ายหลายคนออกมา ซึ่งรวมถึงริดเลอร์ โจ๊กเกอร์ ทูเฟส และอีกมากมาย มาเก็บรักษาเอาไว้เป็นถ้วยรางวัลที่น่าสยดสยองของตัวเอง แสดงให้เห็นถึงความหลงใหลที่บิดเบี้ยว และช่วยเพิ่มองค์ประกอบที่น่าขนลุกให้กับบุคลิกที่ซับซ้อนอยู่แล้วของเขาได้เป็นอย่างดี ในฐานะศัลยแพทย์ ฮัชมีความเชี่ยวชาญทักษะการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา และปลอมตัวเป็นคนอื่นทำให้เขาสามารถแทรกซึมผ่านเข้าไปในแวดวงต่างๆ และหลอกลวงศัตรูของเขาอย่างง่ายดาย ก่อนที่จะมีการเปิดเผยภายหลังว่าภายใต้ผ้าพันแผลนั้นปกปิดความลับที่ดำมืดยิ่งกว่า คือเขาทำศัลยกรรมใบหน้าให้ตัวเองกลายเป็นบรูซเวนซึ่งทำให้ชีวิตของมหาเศรษฐีต้องประสบปัญหาและยุ่งยากขึ้นไปอีก Black Manta นักประดิษฐ์อัจฉริยะผู้ไล่ล่าเจ้าสมุทร Black Manta ไม่ใช่แค่คู่ต่อสู้ทางกายภาพที่น่าเกรงขาม แต่เขายังเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งกาจและมีสติปัญญาระดับอัจฉริยะอีกด้วย เขามีทักษะที่สูงในด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์และอาวุธยุทโธปกรณ์ใต้น้ำ สิ่งประดิษฐ์ของ Black Manta รวมถึงอาวุธและเครื่องมือไฮเทคมากมาย เป็นคลังแสงที่ทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวใต้น้ำ หมวกอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาไม่เพียงบรรจุลำแสงพลังงานเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความสามารถในการมองเห็นในความมืดใต้ทะเลลึกทำให้เขาสามารถสแกนวิเคราะห์และประเมินสภาพแวดล้อมใต้น้ำได้อีกด้วย ความเฉลียวฉลาดทางเทคโนโลยี และการสร้างสรรค์ของแบล็กมันต้าไม่เพียงทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม แต่ยังสะท้อนถึงการวางแผนอย่างพิถีพิถัน ความมีไหวพริบ การอุทิศตนเพื่อเป้าหมาย และความมุ่งมั่นที่จะตามล้างแค้นอควาแมนอย่างไม่ลดละ ด็อกเตอร์เฮิร์ตวายร้ายผู้เป็นปริศนาพ่อของแบทแมนอย่างนั้นเหรอ ด็อกเตอร์เฮิร์ตปรากฏตัวครั้งแรกในแบทแมนฉบับที่ หกร้อยเจ็ดสิบหก ในปี สองพันแปด สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็คือตัวตนที่แท้จริงของเขา นั้นถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับ และเป็นประเด็นถกเถียงกันในหมู่แฟนของแบทแมน โดยด็อกเตอร์เฮิร์ตอ้างว่าเขาคือโทมัสเวนพ่อของบรูซเวนนั่นเอง ซึ่งรอดชีวิตจากการพยายามฆ่าที่ส่งผลให้เขาเสียชีวิต และกลายเป็นผู้นำองค์กรลึกลับที่ชื่อว่า Black Glove ความคลุมเครือนี้นำไปสู่ทฤษฎีและการตีความต่างๆ ในหมู่แฟนๆ โดยบางคนคาดเดาว่าด็อกเตอร์เฮิร์ตเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือตัวปลอมที่สวมรอยเป็นโทมัสเวน เบื้องลึกเบื้องหลังที่เป็นปริศนาของตัวละครนี้ทำให้ด็อกเตอร์เฮิร์ตเป็นอีกหนึ่งวายร้ายที่น่าสนใจ และลึกลับคนหนึ่งของแบทแมน Mythos ตลอดโครงเรื่อง Doctor Hurt มักใช้แนวทางเพื่อบ่อนทำลายจิตใจ และความน่าเชื่อถือ พร้อมทั้งเปิดโปงจุดอ่อนของแบทแมน และขุดคุ้ยอดีตที่เจ็บปวดของเขา ลักษณะนิสัยซาดิสและความเป็นผู้ชักใยเบื้องหลังแผนการต่างๆ ทำให้เขากลายเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามสำหรับอัศวินรัตติกาล ยูโดมาสเตอร์หนึ่งในฮีโร่คนพิการคนแรกของ DC Comics ความพิการของยูโดมาสเตอร์เป็นส่วนสำคัญของประวัติตัวละคร และเป็นตัวแทนในหนังสือการ์ตูน ในยูโดมาสเตอร์ฉบับที่ เก้าสิบเอ็ด มีการเปิดเผยว่าริปแจ็คเกอร์สูญเสียมือซ้ายขณะต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่ สอง นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญของผู้สร้าง เนื่องจากเป็นเรื่องปกติที่ซูเปอร์ฮีโร่จะมีความพิการในเวลานั้น แม้จะเสียมือแต่แจ็คเกอร์ก็ไม่ปล่อยให้สิ่งนี้หยุดเขาจากการไล่ตามความหลงใหลในศิลปะการต่อสู้ เขาฝึกฝนและพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง และยังปรับสไตล์การต่อสู้ให้เหมาะสมกับมือเทียมของเขาอีกด้วย นี่เป็นภูมิหลังที่ทรงพลังสำหรับผู้อ่านอย่างมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าความพิการไม่จำเป็นต้องเป็นข้อจำกัด และบุคคลที่มีความพิการก็ยังสามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ การเป็นตัวแทนของความพิการในหนังสือการ์ตูนมีมาไกล ตั้งแต่ยูโดมาสเตอร์เปิดตัว ทุกวันนี้มีตัวละครที่มีความพิการในการ์ตูนมากขึ้น ไม่ว่าจะทั้งฮีโร่หรือผู้ร้าย และบทบาทของยูโดมาสเตอร์ในฐานะหนึ่งในฮีโร่คนแรกที่มีความพิการยังคงเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของการนำเสนอหนังสือการ์ตูน